ครับพี่น้องครับวิธีคอกควายปริญญาครับพี่น้องครับมื้อนี้ กินข้าวปลา
ได้ค่ะ
ครับพี่น้องปิ้งปลาบู บู มาดามจุ๋มมานำได้มื้อนี้
ปิ้งปลาบูกับอีปู
เจ้าของสวน
ตูดไปคุณโว้
ทุเรียนแต่ล่ะพี่จุ๋มบ๊ายบาย
แม่มได้บัดนี้
เออ บ๊ายบาย
วันนี้แม่มแต่เช้า
พากันกินปิ้งปลาโอ้
ทุเรียนสองร้อยไร่ประกาศไปเจ้
ทุเรียนสองร้อยไร่อีกเอ้า
อืม
ตูดไปให้ตูดลงข่อยตัว
ฟังเดี๋ยวว่าสองร้อยไร่กับขี้คานน้ำไหนได้เดี๋ยวนี้
ตัวบ่แม่มบ่
เออ
แม่มเขาได้บาด
บรรยากาศ
โอ้ยกูย่านมีดอ่ะ
ของไร่ท้องนา
ยังบอกใครสลุกสล้นเท่าไหร่
ข้าวปลาริมห้วย
เข้าไปอย่างแน่นจัง
ใต้ห่มไผ่
แย่คนกินแล้ว
ทีมงาน
มันอร่อยบอกเอามาให้เจ๊ก่อน
ผ้าขาวม้าพื้นเดียวคือเก่า
เออกินเถอะค่ะ
โอ้ยเนาะ บ่าวสมพรเป็นผู้หาป่า
อ้าวเอาอีกแล้วสบายดีพี่น้อง
เอาอีกเอาอีก
สบายย่ำดีย่ำคำครับพี่น้องเอ้ย
ดีนะคะ
แถมให้อีกจักเข็มหนึ่ง
สบายย่ำคำปิ้งปลาบูเสร็จแล้วครับปิ้งปลาบูเสร็จแล้วครับนะ
อ่าแถมให้อีกจักเข็มหนึ่ง
เสร็จแล้วครับปิ้งปลาบู
ยำฝุ่นคล่องไปอย่างเงี้ยมันแรง
สิได้ คนเบิ่งก็สิได้ โอ้เป็นตะมวนน้ำเด้ว่าซั่น ห่อ
มันปะ อร่อยไหมเจ๊
ห่อโคกห่อสากห่อหยังมาพี่น้องเอ้ยกินสามสิบแปดรอบแล้วได้กินข้าวเนี่ย ทั้งโคกทั้งเครื่องตำบักหุ่งปลาแดกพร้อมพี่น้องเอ้ย
เก๋มาอยู่น้ำบไดโดนดอกจีอ้วน
ปวด
สิพากันกิน
โอ้ย
จะกิน
ตำบักหุ่งเนี่ยรอบที่แปดแล้ว ยาวไป
เยี่ยมเลยยังบักขามใบ
สถานการณ์โควิด
นี่เดี๋ยวไม่ต้องกินแล้วเอาไป
หาอยู่หากิน
เอาไปไว้แล้ว
ตามวิถีบ้านนอกคอกนาเฮา
กินอันนั้น
เก่าเปิดทาง
กินอันนั้นตัว
จังมา
สู้กับสถานการณ์โควิด
ได้ห่วมทางกัน
กินข้าวข้างกอไผ่ริมห้วย ป่าก็อยู่ในน้ำอยู่ข้างห้วย
กับให้
ไม่ปิ้งปลาก็อยู่นี่โอ้ยครบวงจรพี่น้องเอ้ย คนหาปลาก็
ได้เสียเบียร์ไปแก้วนึงเลย
อยู่พุ่นบ่าวสมพร
สิงสองฝั่ง
ทีมงานผักขมาพื้นเดียว
ผมป้อนสิงสองฝั่งเนี้ย
ชาติชันชัย
สมพรทำอ่อนตอนมาสันมาพัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อ
มาบ้านพี่กินปลา
บอกแนี้เปิดเปิด
เอ่อ
ไปบ้านหน้ากินปู
คอนเสิร์ตพ่อท้าวสมพร
เอ่อ
เอ่อบ้านคน
เลย
ท้าวสมพรทำอ่อนตอนน้องกีซ้อน
โฮกินเขา
น่ะ
ไอ้กีซ้อนมาสัน
เอ่อยุคโควิดครับ
จบ
ครับ
ท้าวสมพรทำบอนตอนผมจีซ้อนทหำใหญ่
เอาว่ากันไปสู้กันไปครับ
เอ่อ อ้าวมาดามจุ๋ม
ชาติชันชัยวานัน
ให้กำลังใจพี่น้องนะโควิด
ผู้ประพันธ์
แม่พญาแม่พญาพี่น้อง ที่ได้ตั้งวงหมอลำละ
ชาติชันชัยวานันผู้ประพันธ์พร้อม
นี่กิน
ทางเพลง
เออ
เอากินร้อนๆกิน
แนวไหนแนวไหนแน่เนาะโอ้กินคักกินแน่เนาะ
จะไปมองมันทำไมก็ให้กินนะตัวใหญ่ๆก็กินไปสิ
กินนอนตื่นขึ้นก็ก
กินตัวเล็กทำไมนะเอาตัวใหญ่ๆ
ิน บรรยากาศ
เอาเนื้อมันหวานๆนะเจ๊เอ้ย
ตะวัน ร้อน
โอ้ย
ออกด้วยนัวเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เข้ามาอีก
ปิ้งปลาสดๆจากห้วยฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย
เข้ามายังเข้ามา กินอีกรอบที่แปดแล้วค่ะ
ดูเด็ดดูเด็ดเนื้อขาวมากเลยปลาบูเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง เอาน้ำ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 
บะบูย่างที่ได้กำลัง
ไม่ไม่เผ็ดหรอกค่ะ
แม่นยังล่ะนี่หมอลำโว
ที่เมียงมี
เจ้าสิไป
ที่เมืองมี
ท้ายซ้ายเขาสิไปเลือกเอา
โอ้ย หาแต่แนวกิน
บ่ไปไกลก็บอกเขามาเฮียนเลย
เอาบรรยากาศ
จากคน
ตัวใหญ่ตัว
เข้าป่า
ไทยเนี่ย
แผนใดแผนเดิม สายป่ายาวไป
บักห่านี่ว่าสองโลจากอยู่ใดพันเข้าไปเบิ่งอยู่
เอามาละมามาละโมคลิปนี้ลำล่ารายการในนี่เร็ว
ผู้ ผู้ตัก
ลำล่าเนี่ยเอาแค้นมันแค้นแค้นเมียมึงมีมันเนี่ยเอา
หัวอ่อนตัวเล็กๆ
เอา
วรโมแคนมัก
ไป
พูดตักน้องพ่อใหญ่
มีเที่ยวขี่อยู่ยังคืน
ลูกพ่อใหญ่เหรียญบ่
เออ
เอาเลยเดี๋ยว
บ้านเพิ่นอยู่
ทั้งขี้โมขี้ตาเรามึงเอ้ยบ้าน ให้ลำล่ารายการเลยมาละโมลำล่าครับพี่น้องครับ
โอ้ยเดี๋ยวฝากครับพี่น้อง
บอกแล้วว่าอยู่ค่ะ
นะ
ฝากช่องคอกควายปริญญาครับวิธีบ้านๆคือเห็นนี่แหละครับ
นี่บ่ได้
ขี้โมก
อยู่แบบ
ออกไปตลาดบอกกัน
ขี้โมกย่อยเลย
บ้านนาอีสานมา
อืม แต่ขี้หมูกีตาร์ล่ะ
อืม
เมียงมึงมีพี่น้อง
เนาะ
กำลังตามแดวหัน
แซ่บหลาย
แสบไหม
มันเพิ่นมาเฮียนได้บ่
อยู่แบบวิถีเศรษฐกิจพอเพียงครับอยู่แบบพอเพียงแล้วก็เพียงพอนะครับ
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อสิ เพิ่นสิเอาจากโล
เออ
หาทุกอย่างที่กิน
อืม
นะครับสถานการณ์โควิดอะ สร้างมันพี่น้องบ่เป็นหยังดอกแต่ผมอยู่ป่าผมยังบ่มีโควิด
จากโลก็ตามเพิ่นแล้ว
สู้ครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับฝากกดไลค์ กดกดซับคาซับตะไคร่ครับให้ส่องคอกควายปริญญานั่นมันด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็
เจ้าจำเบอร์
เมียงบ่มีครับล่าด้วยเมียงมี
เอาเบอร์เจ้ามา
ศูนย์แปดสี่
ไปครับ มา
โอ้ยกินเป็นแต่แซ่บจังเว้ย
ต้องหวานหน่อย
เป็นแต่ขี้แตกเนาะ
นี่ไง
เมียงเพิ่นได้เป็นแต่แซ่บ